สวัสดีครับนะครับ มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอ่า กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้นะครับผมก็นำพระเครื่องนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพลารามนะครับนำมาให้ชมนะครับ เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นพิมพ์ขี่ไก่ปี หกหนึ่งนะครับหกหนึ่งนะครับ วันนี้นำหกสี่มาให้ชม พี่น้องสังเกตไหมว่าอ่าผมให้ให้พี่น้องทายก่อนว่าสององค์นี้ไหนปีหกสี่ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับปีหกสี่ นะครับดูนะครับนี่หกสี่นะครับปีหกสี่จานจานแบบนี้นะครับ เป็นนะนะครับ แล้วก็อ่า อ่าเป็นนะแล้วก็ยันพระปัทยะแล้วก็หกสี่นะครับ นี่คือปีหกสี่นะครับ นี่ปีหกหนึ่งนะครับนำมาเทียบให้ดูนะครับนำพระปีหกหนึ่งนะครับ มาจานออกเป็นปีหกสี่นะครับ องค์นี้นะครับไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับ นำมาพิสูจน์ให้ดูดูครับ เนื้อเม็ดแร่ครับเห็นไหมครับเม็ดแร่นะครับ ที่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่หลอมละลายนะครับ ยังไม่หลอมละลายก็ยังมีอยู่นะครับ ในกลิ่นไอของพระรวมแร่ปีหกหนึ่งนะครับนำมาจานออกปีหกสี่นะครับ นี่นะครับนำมาให้ชมนะครับ ยังมีเจ็ดสีอยู่ แล้วมาเทียบกับองค์นี้คำว่าดูผิวนะครับ ดูผิวข้างหน้าอาจจะ ยังไม่นั่นเท่าไหร่นะไม่เก็ตเท่าไหร่เราก็มาดูข้างหลัง อ่ะดูข้างหลังแล้วงี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ คือผมจะสื่อความหมาย สื่อความหมายให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับว่าที่เราเห็นพระรวมแร่ปีหกสี่นะครับ ที่จานแบบนี้นะ เฉพาะปีหกสี่ที่แบบนี้นะ แบบรวมแร่แบบนี้นะ สีนี้นะ นำปีหกหนึ่งมาจานนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ ให้กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับ แล้วก็ องค์นี้ ของผมเอง นี่ของเสียตะเมืองอุบลนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เสียที่ส่งพระปีหกสี่นะครับ ขี่ไก่ปีหกสี่นะครับนำมาให้ชมนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่าเออปีหกสี่ก็ยังมีนะครับ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การจานนะครับ ลักษณะการจาน เป็นอย่างไรก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามียัน นะครับ ตรงนี้ผมมองเป็นณนะครับณนะครับ บางคนบอกว่าอุ ณ นะลองไปดูนะครับ อุจะเป็นอย่างหนึ่งแต่หลวงพ่อต้องไปถามหลวงพ่อนะครับ แต่ผมมองมองว่านะ ถ้าเป็นหลวงพ่อบอกว่านะก็อุก็อุนะครับ แต่ว่าผมมองว่าเป็นนะนะครับผม โอเคนะครับ บางองค์ก็เป็นนะ บางองค์ก็เป็นอุนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม